ตอบผิดตอบถูกต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งคณะกรรมการพิจารณาขอให้รู้ครับว่า ออกมาแล้วอ่าเอาคำถามที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดา กกอกนะคะตอนนี้จะแจกกาแฟค่ะ
คำถามแรกค่ะ ไม้ทุกชนิดนะคะ สามารถตัดและขายต่างประเทศได้เนาะ ยกเว้นไม้ชนิดใดคะ
ไม้พยุง
อ่าคนแรก
เชิญเลยค่ะมาด้านหน้าเลยมาด้านหน้าเลย
คนแรก อ่า ตอบถึงที่ปั๊บเนี่ยต้องมั่นใจแล้วอ่าตอบว่า
ไม้พยุงถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะถูก
อ่าถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเพิ่มรางวัลก่อน
ค่ะเดี๋ยวขอ
ท่านท่านผอเรียกท่านผอเป็นคนอธิบายว่าเลย
ค่ะ
ทนายสมเกียรติดีกว่าไม่เอาไม่เอาให้สมเกียรติ
อ่าทนายเชิญเชิญเชิญทนายครับ
เกียรติ
มามอบรางวัลหน่อยครับ เชิญทนายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวในน้องปลาน้องถามแล้วก็ให้ให้น้องก็ตอบใหม่ว่าทนาย ถูกหรือว่าหรือว่าไงนะให้ทนายตอบว่า ถามว่า
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ ไม้ทุกชนิดนะคะ สามารถตัดขายไปต่างประเทศได้เนาะยกเว้นไม้ชนิดใด ไม้พยุง
ถูกไหมครับท่าน
เอาลีอาไปกิน
เอา
คนฉลาดต้องกินลีอาด้วย
อ่าพูดด้วยนะครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
ดูต่อเลยดูต่อเลยดูต่อเลยท่าน
คำถามต่อไป เมื่อกี้ท่านจากจังหวัดได้พูดไปอยู่นะคะว่าป่าสามป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคืออะไร
โอ้ย
ป่าสามอย่างคืออะไรมีใครรู้ไหมคะ
ยกมือ
มาเร็ว
อ้าวมา
เชิญ
อ่า
แล้ว
เลยค่ะด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
มาเลยมา อ่า
ก็คือโครงการโคกหนองนา
อ่าบอกมาแล้วป่าสามอย่างพอทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างป่าอะไรบ้าง
สามอย่างนี้ว่าหนึ่งสองสาม
ค่ะหนึ่งอ่านป้ายให้ก่อนหนึ่งป่ากินได้ป่าไม้ป่าไม้กินได้
สามที่หนึ่งปลาหนึ่ง
สอง
แสดงว่า
มีใครทราบไหมคะมีใครทราบไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อาจารย์เชิญด้านหน้าเลยค่ะมาเลย
อย่าบอกนะว่าลีลีกอกลับไปดู ทัวร์แง่ๆเลยเนี่ยกอกลับไปดู
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
ป่าสามอย่าง
อ่า
ประโยชน์สี่อย่าง
อ่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งตัดไปทำบ้านได้ค่ะ
อ่า
เช่นไม้ไผ่นะคะ
อ่า
แล้วก็กินได้ค่ะ
อ่า
อ่า
ค่ะ
ขายได้ค่ะ
ได้ได้
อ่า
ถูกไหมครับท่านประหลัดถูกไหมครับ
ถูก
ถูกนะครับ
ประโยชน์นะครับ ประโยชน์อีกอย่าง
ประโยชน์อีก ประโยชน์ ประโยชน์อะไรครับอีกอย่าง
ประโยชน์
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
ทำให้ป่าชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ค่ะ
อ่าอย่างนี้ต้องให้
ให้ให้สองท่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ไม่ให้ก็ต้องยัดเยียดให้ นะถึงขนาดกอวิดีโอกลับไปดู
ใช่ค่ะ
ว่าเมื่อกี้ประหลัดพูดอะไร
สำหรับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็คือป่าไม้กินได้ป่าไม้ใช้สอย
มามามา
ก็ป่าไม้เศรษฐกิจนะคะอ่าคำถามนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
โครงการนี้นะคะ ชื่อเต็มโครงการว่าอะไรคะอ่า
เอาเร็ว
ไม่ตอบแล้วอย่าเพิ่งเอาคนอื่นบ้าง
ครับขอบคุณมาก
ชื่อโครงการเต็มๆเลยค่ะว่าอะไรคะ
นับหนึ่ง สองโอ้ยไม่มีใครมองทางนู้นเลยเว้ย
อ่า
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะอ่าโครงการเรามาแล้วค่ะ
อ่ามา
อ่าโครงการนี้ค่ะ
เอาตั้งก่อนนะต่อต้อง
ตัดไม้ทำลายป่าครับ
ใช่ป่ะ
ยังไม่จบยังไอ้
อ่ะ
ให้ตอบเลยค่ะ
ระดับจังหวัด ตามศาสตร์พระราชาครับ
อ่า
ครับผม
เอา
หักครึ่งหนึ่งได้ไหมอ่าน ได้ไหม ก็นะฮะถูกครับ ถ้าไม่ถูกไม่รู้จะทำไงฮะ มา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 
มีไหมมีไหม
นะคะอ่าอีกก่อนเนาะ
มีอีกต่อไป
มีไหม
อ่าเดี๋ยวนะ คำว่าบวรหมายถึงอะไรบ้างอ่า
อ้าว ยกมือ
มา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 
ยกมือมามา
วนวนมามามายกแล้วยกแล้ว
บวรในที่นี้
คนนู้นก่อนครับคนนั้นก่อนครับคนนั้นครับเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ออกมาเลยค่ะ
เอามา
เอาจะปรึกษาหารือกันไม่ได้นะครับ
บอ
มามา
บอไม้ไม้
มาทางนี้ครับมาหมดหมดเวลาปรึกษาครับอย่าบอกว่าบอคือบ้านะ
บอแหวนรอเรืออ่าบอ ต่อไปมา
ไม่อย่าบอกว่าบอคือบ้านะไม่เอานะ โอ้ วัด รอเรือคือรัก หรือเปล่า ฮะ ฮะ ไม่ผิดนะ
นะคะ
ผิดไหมถูกไหมครับพี่บอบอรอ
ขอขอ ขอทวนอีกรอบนึงค่ะบอใบไม้คือบ้าน
ขอทีบอ
บอแหวนค่ะรักรอเรือ อ่าแล้วแต่ถูกต้องค่ะ
คุณตาบอกรอเรือคือรักไม่เอาด้วยนะ เอาไม่อีกไม่อีก
ยังอยู่สามรางวัล
เอามีเหรออ่ะ
อ่าสามรางวัลให้หมดเลย
ไม้ใน ที่ที่มีโฉนดนะคะ
อ้าวถูกเว้ยเฮ้ย แล้วต้องเป็นไม้ที่ ดูดูยังไงครับ
สามารถอนุญาตให้ตัดได้
อ่า
อ๋อ
ไม่แสดงว่าไม่ได้หลับ
ท่านท่านอะไรครับเอาเอาที่ดินกฎหมายที่ก็คือโฉนดสุดสุดท้ายเลยเนาะ
เวลา เวลาเราจะไปเก็บเห็ดเราต้องทำยังไงครับ
มีไหมคะ
ยกมือมา
อ่า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มามามา อย่าบอกนะเตรียมฉลองกับ ยกมืออีกรอบนะไม่เอานะ
เราต้องไปขออนุญาตจากหน่วยป่าไม้
อ่า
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 คือเข้าใจว่า
อ่า อ่าถูกต้องนะฮะถูกต้องนะอ่า อ่ามาอีกครับมา
สุดท้ายค่ะ
อ่าตอนสุดท้าย
เอาเลยครับคำถามไหมครับ
ท่านท่านถามเลย
อ้าว ถ้าผมถามเลย
ถามเลย
อ่า เอาอะไรดี
เกี่ยวกับวัดหน่อยเกี่ยวกับวัดนี่หน่อย
เกี่ยวกับวัดหน่อยเฮ้ย พระเดชพระคุณหลวงปู่
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
มามา
ขอชื่อเต็มนะขอเต็มทั้งฉายาด้วยนะ
อ่า ขอมั่นใจเลย
ขอฉายาด้วยนะ
เอาเอาแท็กซี่
มา
อ่า
เชิญเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญค่ะ
มั่นใจ
ใครรู้ฉายาได้ไหมใครรู้ฉายาได้ไหม หลวงปู่แบน ฉายาอะไรครับท่าน ฮะ ครับ ไม่ค่อยได้ยินอีกทีหนึ่ง ธนกโลนะครับต้องจำฉายาท่านไว้ด้วยนะครับอ่าครับผม
อ่า
ครับ
อ่าปรบมือให้หน่อย
แล้วครับเหลือแต่ตัวแล้วเอาไหม
อ่า เนี่ย
ตอบถูกเอาตัวไป
ท่านทนายครับ
ไม่เอา โอ้บอกไม่เอาเลยเราใจ
ท่านทนายครับเดี๋ยวยังไม่หมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาคบ่ายจะมีอีกนะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอผมขอชี้แจงในฐานะที่ มีตังค์นะ ไม่เอาเหรอ
อ่า
เขาบอกไม่เอาไงอ่ะโอเคนะครับขอบคุณนะฮะ
เอาผมให้ท่านทนายนะครับเดี๋ยวรางวัลที่ท่านทนายก็ให้นี้เดี๋ยวภาคบ่ายภาคบ่ายหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราจะมีรางวัลนะครับอันนี้เป็นเงินสดบอกไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับมีอยู่สี่รางวัลนะเดี๋ยวก็จะถามอีกภาคบ่ายก็แล้วกัน ต่อครับ
เดี๋ยวต่อไปนะคะก่อนวันพักเที่ยงเนาะขอเรียนเชิญนะคะนายวิวัฒน์สมมาค่ะให้เกียรติมาบรรยายความรู้เกี่ยวกับไฟป่าค่ะโดยหัวหน้าสถานีไฟฟ้าเรียนเชิญค่ะ
ครับก็อาจจะรบกวนนิดหน่อยนะครับก็ เดี๋ยว อาจจะหิวข้าวจะได้กินข้าวแซ่บๆเนาะแถวบ้านเรานะครับก็ ทางทีมงานก็ได้เตรียมกับข้าวไปแล้วนะครับก็ พอรบกวนนะครับก็อาจจะร่วมเลยเวลาตอนนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งจากเพิ่งเสร็จนะครับก็พอดีได้ได้รับมอบหมายจากทีมงานของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารนะครับให้มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องไฟป่านะครับซึ่ง ในปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์แถวบ้านเราเป็นไงบ้าง มีไฟไหมครับ ไฟไหม้กันทุกปีถูกไหมครับ ทุกปีนะครับซึ่งผมก็เป็นหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าดูแลพื้นที่ของ อุทยานแห่งชาติภูผายนแต่ก็บางส่วนนะครับแต่ไม่ได้ดูมาจนถึงนี้นะครับดูแค่ถึงประมาณแถวหนองพองแถวพานแดงนะครับไม่ได้เลยมาถึงนี้นะครับเพราะว่าในโซนนี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นะครับเพราะว่าสถานีควบคุมไฟป่าในพื้นที่ของจังหวัด